ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะเปิดวิทยุมารออยู่แล้ว ญาติโยมที่เปิดวิทยุ หมุนคลื่นวิทยุหารายการฟังอยู่ก็ ได้ยินเสียงนี้ก็ลองหยุด ดูก่อนนะโยม <laughs> ลองฟังเสียงนี้ดูจะให้ความรู้ให้ธรรมะ อะไรแก่เราบ้างนะอาตมาจะ โดยเฉพาะรายการนี้ มุ่งนำเสนอธรรมะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงจากพระไตรปิฎกโดยตรงเลย โดยอ่านจากพระสูตรอ่านเป็นประโยค อ่านเป็นสูตรให้ญาติโยมได้ฟังเรียกว่าได้ฟังธรรมกถาไพเราะ นะจะตัดต่อให้น้อยที่สุดโยมนะอยากจะนำเสนอ แหล่งเดิมของธรรมะจริงๆนะคือพระไตรปิฎกโยม เราจะได้ ไม่ต้องถูกหลอกอีกต่อไปนะ ถ้าเราบางทีฟังที่อื่นมาเยอะมากเลยไม่เคยได้ฟังจากต้นตำรับเดิมของธรรมะคือพระไตรปิฎกเนี่ย บางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยมั่นใจนะ แต่ถ้าธรรมะ จากพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยมั่นใจได้ 100% เลยโยมมีโอกาสก็ เปิดวิทยุมาที่คลื่นนี้โยมเวลานี้นะ หรือว่าถ้าพอมีเวลาก็ ไปซื้อมาไว้ที่บ้านเลยโยมเอาไว้อ่านนะ แต่มาเสียดายนะถ้าโยมไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกนี้ หรือว่าไม่ได้ศึกษาธรรมะจากพระไตรปิฎกเนี่ยก็ถือว่าเสียชาติเกิดเลยก็ว่าได้นะโยม <laughs> อย่าให้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกันโยม ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ยังมีอยู่สมบูรณ์นะเกือบเรียกว่า 100% เลยนะ ช่วงนี้อาตมากำลังนำเรื่อง โทษของการละเมิดศีล5ในข้อใดข้อหนึ่งนะ หลายเรื่องที่อาตมาได้บรรยายไปแล้วนะ ก็จะให้ญาติโยมฟังโทษของการ ละเมิดศีล5ในข้อ2อีกเรื่องหนึ่งนะ ว่าการผิดศีลข้อ2การลักทรัพย์การโกงการทำลายข้าวของคนอื่นเนี่ย โดยเจตนา ต้องการให้ทรัพย์ของคนอื่นเสียหายไปเนี่ยได้รับวิบากกรรมอย่างไรซึ่งญาติโยมก็ฟังมาในวันก่อนๆแล้วนะว่า อทินนาทานอันบุคคลใด กระทำให้มากแล้วเสพให้มากแล้วเนี่ยย่อมยังสัตว์นั้นให้เป็นไปในนรก วิบากอย่างเบาเมื่อเขามาเกิดเป็นมนุษย์ ทรัพย์สมบัติของเขาก็จะ เสียหายไปเนี่ยโยมก็ฟังมาอย่างนั้น ทีนี้วันนี้โยมมาฟังเรื่องของ อชคระเปรตโยม เปรตตนนี้ ก็ไปทำลายข้าวของเขาเอาไว้เนี่ยในชาติก่อนๆไปตกนรกหมกไหมแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตในยุคปัจจุบันนี้ คือยุค สมัยพุทธกาลนะ เรื่องก็เกิดขึ้น ที่เมือง ราชคฤห์ ข้อความเป็นยังไง ข้อความเป็นอย่างไรญาติโยมก็ลองฟังดูกันแล้วกันเรื่องอชคระเปรตโยมอยู่ในคาถาธรรมบท เล่ม1ภาค2ตอน3นะ ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ทรงปรารภอชคระเปรตตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอัฏฐปาปานิกัมมานิเป็นต้น พระมหาโมคคัลลานะ เห็นเปรต ถูกไฟไหม้ คล้ายๆเห็นเปรตที่ เป็นโครงกระดูกลอยไปในอากาศในเรื่องก่อนนะ แต่นี่เปรตถูกไฟไหม้โยม ความพิสดารว่าสมัยหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะเถระ กับพระลักขณะเถระ ลงจากเขาคิชกูฏได้เห็นสัตว์ชื่ออาชคระเปรต ประมาณ25โยชน์ ด้วยจักษุทิพย์โยมตัวโต25โยชน์นะโยมนี่ เปลวไฟตั้งขึ้นแต่ศีรษะของเปรตนั้นลามถึงหาง ตั้งขึ้นแต่หางลามถึงศีรษะ ตั้งขึ้นแต่ข้างทั้งสองไปรวมอยู่ที่กลางตัว มีหางด้วยโยมไม่รู้รูปร่างเป็นยังไงนะโยม พระโมคคัลลานะเล่าการเห็นเปรตให้พระ ลักขณะฟัง พระเถระครั้นเห็นเปรตนั้นแล้วจึงทำการแย้มอันพระลักขณะเถระถามเหตุแห่งการแย้มแล้วก็ตอบว่า ผู้มีอายุ การนี้ไม่ใช่การพยากรณ์ปัญหานี้ท่านคอยถามผม ในสำนักพระศาสดาเถิด เที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ในการภายหลังภัต ได้ไปยังสำนักของพระศาสดา อันพระลักขณะเถระถามแล้วจึงตอบว่าผู้มีอายุ ผมได้เห็นเปรตตนหนึ่งในที่นั้นอัตภาพของมันชื่อว่ามีรูปร่างอย่างนี้ ผมเห็นมันแล้วได้ทำการแย้มให้ปรากฏก็ได้ความคิดว่า อัตภาพเห็นปานนี้เราไม่เคยเห็นเลย รูปร่างมันคงจะใหญ่โตน่าเกลียดน่ากลัวพิลึกโยม น่าหวาดเสียวด้วยมีเปลวไฟตั้งขึ้นโยม คล้ายๆลูกไฟใหญ่ๆลอยไปในอากาศนะมันก็คงจะร้องโหยหวนพอสมควรแหละ พระศาสดาก็ทรงเคยเห็นเปรตนั้น พระศาสดาเมื่อจะตรัสคำเป็นต้นว่าภิกษุทั้งหลาย สาวกของเราเป็นผู้มีจักษุอยู่หนอ ทรงรับรองถ้อยคำของพระเถระแล้วจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เปรตนั่น แม้เราก็ได้เห็นแล้วที่โพธิมันทสถาน เหมือนกันแต่เราไม่พูด เพราะคิดเห็นว่าก็แลชนเหล่าใดไม่พึงเชื่อคำของเรา ความไม่เชื่อนั้นของคนเหล่านั้นพึงเป็นไปเพื่อหาประโยชน์เกื้อกูลไม่ได้ บอกไปแล้วเขาไม่เชื่อโยมก็อาจจะ คิดไม่ดีกับพระพุทธเจ้าก็เป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆนะพระองค์จึงไม่ทรงตรัสบอกนะ บัดนี้เราได้โมคคัลลานะเป็นพยานแล้วจึงพูดได้ อันภิกษุทั้งหลายทูลถามบุรพกรรมของเปรตนั้นแล้วจึงได้ทรงพยากรณ์ ว่าด้วยบุรพกรรมของอชครเปรตเนี่ยโยมฟังดูนะ ดังได้ยินมาในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เศรษฐีชื่อสุมังคละหรือสุมงคลก็ได้นะ สุมังคละ ปูพื้นที่ ด้วยแผ่นอิฐทองคำ ให้สร้างวิหาร ในที่ประมาณ20 อุสภะ ด้วยทรัพย์ประมาณเท่านั้นแล้ว ก็ให้ทำการฉลอง ด้วยทรัพย์ ประมาณเท่านั้นเหมือนกัน วันหนึ่งท่านเศรษฐีไปสู่สำนัก พระศาสดาแต่เช้าตรู่โยมสร้าง วิหารถวายพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะเนี่ยปูพื้นด้วยอิฐทองคำโยมคิดดูสิ จะมากขนาดไหนโยม ก็เรียกว่ามีศรัทธามาก แล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่เช้าเลยวันหนึ่งนะได้เห็นโจรคนหนึ่งนอนเอาผ้ากาสาวะ คลุมร่างตลอดถึงศีรษะ ทั้งมีเท้าเปื้อนโคลนอยู่ในศาลาหลังหนึ่งใกล้ ประตูพระนครจึงกล่าวว่า เจ้าคนนี้มีเท้าเปื้อนโคลนคงจักเป็นมนุษย์ที่เที่ยวเตร่ในเวลากลางคืนแล้ว มานอน คือ ก็พูดไป ก็ไม่มีเจนาจะไปว่ากล่าวอะไรให้เขาเจ็บอกเจ็บใจนะก็อาจจะพูด ทีเล่นทีจริงอะนะโยม เป็นยังไงโยม ว่าด้วยกรรมชั่ว ให้ผลชั่ว โจรเปิดหน้าเห็นเศรษฐีแล้วคิดในใจว่า เอาเถอะ เราจักรู้กรรมที่ควรทำแก่มัน โจรมันโกรธโยม ที่เศรษฐีไปว่าอย่างนั้นนะ ดังนี้แล้วก็ผูกอาฆาตไว้ ได้เผานาของเศรษฐี7 ครั้ง โยมข้าวกำลังออกรวงอะเนาะ7 ครั้งโยม ตัดเท้าโคทั้งหลายในคอก7 ครั้ง เผาเรือน7 ครั้ง เขาไม่อาจให้ความแค้นเคืองดับได้เนี่ยขนาดทำเขาขนาดนี้นะ ยังไม่ยอม ละความพยาบาทจองเวรโยม เขาไม่อาจให้ความแค้นเคืองดับได้แม้ด้วยทารุณกรรมมีประมาณเท่านั้นขนาดทำกับเขามากขนาดนี้ก็ยังไม่หายแค้นโยม ความแค้นของคนของความโกรธเนาะเนี่ยกิเลสนะโยมเนี่ย ที่จริงจิตใจตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่แต่ความโกรธความอาฆาตมันเกิดขึ้นก็ไม่รู้ตัวนะ จึงทำการสนิทชิดเชื้อกับคนใช้ของเศรษฐีนั้นแล้ว ถามว่าอะไรเป็นที่รักของเศรษฐี นายของท่าน เขาได้ฟังว่าวัตถุเป็นที่รักยิ่งของเศรษฐีอื่นนอกจาก พระคันธกุฎีย่อมไม่มี แสดงว่าพระคันธกุฎีที่ เศรษฐีสร้างปูด้วยแผ่นอิฐทองคำน่ะเป็นที่รักมากโยม เขาคิดว่าเอาล่ะ เราจักเผาพระคันธกุฎี ยังความแค้นเคืองให้ดับ โกรธคนแล้วก็ไปทำลายของโยม ปัจจุบันนี้ก็น่าจะมีนะคนประเภทนี้นะ นี่ผิดศีลข้อ2นะอทินนาทานโยม เมื่อพระศาสดาเสด็จเข้าไปบิณฑบาตจึงทุบหม้อ น้ำสำหรับดื่มและสำหรับใช้ได้จุดไฟที่ พระคันธกุฎีแล้ว โอ้โหโยมไปทำลายกุฏิ ของพระพุทธเจ้าเสียด้วยโยม เศรษฐีได้ทราบว่าข่าวว่าพระคันธกุฎีถูกไฟไหม้ เดินมาอยู่ ในเวลาพระคันธกุฎีถูกไฟไหม้แล้วจึงมาถึง คนก็คงจะกระพือข่าวไปนะว่า พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่เศรษฐีสร้างด้วยเงินมากมายถูกไฟไหม้นะ เศรษฐีก็รีบเดินมาไฟมันไหม้แล้วโยม แลดูพระคันธกุฎีที่ไฟไหม้ก็ไม่ได้ทำความเสียใจแม้สักว่าเท่าปลายขนทราย คู้แขนข้างซ้ายเข้ามาปลบด้วยมือข้างขวาอย่างขนานใหญ่ แปลกไหมโยม แทนที่จะเสียดาย วิหารที่ได้เองสร้างด้วยความวิจิตรพิสดารนะกับ คู้แขนเข้ามาตบมือนะ ปรบมือคล้ายปรบมือดีใจนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นโยมจะทำได้หรือเปล่าเนี่ย ขณะนั้นประชาชนยืนอยู่ที่ใกล้ถามเศรษฐีว่านายขอรับเพราะเหตุไรท่านจึงปรบมือ ในเวลาที่พระคันธกุฎี ซึ่งท่านสละทรัพย์ประมาณเท่านี้สร้างไว้ถูกไฟไหม้เล่า ทำไมจึงปรบมือดีใจด้วยล่ะประชาชนก็สงสัย เศรษฐีตอบว่าพ่อแม่ทั้งหลาย ข้าพเจ้าทำกรรมประมาณเท่านี้ชื่อว่าได้ฝังทรัพย์ไว้ในพระศาสนา ที่ไม่สาธารณะแก่อันตรายมีไฟเป็นต้น อันนี้ก็หมายความว่าบุญไฟไหม้ไม่ได้โยมที่เราสร้างกุฏิ สร้างพระคันธกุฎี ถวายพระพุทธเจ้ามันเป็นบุญไปแล้วโยมสำเร็จเป็นบุญไปแล้ว นะ กุฏิที่ถูกไฟไหม้ก็เป็นเพียงแค่ธาตุดินน้ำไฟลมที่ถูกไฟไหม้แต่บุญของเขาไม่ได้ไหม้ไปด้วยนะ อันนี้แสดงว่าเขาเข้าใจในธรรมะมากนะโยมนี่ เนี่ย ข้าพเจ้าจึงมีใจยินดีข้าพเจ้าจึงมีใจยินดีปรบมือด้วยคิดว่าเราจักได้สละทรัพย์ประมาณเท่านี้ สร้างพระคันธกุฎีถวายพระศาสดาแม้อีก โยม <laughs> โอ้โหโยมยอดเยี่ยมมากโยม โยมทำได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โยมสร้างกุฏิอย่างสวยเลยถูกไฟไหม้เนี่ย จะตบมือไหมโยมปรบมือไหม หรือร้องเอะอะโวยวายขนาดใหญ่เนาะ เสียดายเนาะ แต่เศรษฐีนี้กลับดีใจที่จะได้สร้างใหม่โยมได้บุญรอบสองนะ ท่านเศรษฐีสละทรัพย์ประมาณเท่านั้นสร้างพระคันธกุฎีอีกได้ถวายแด่พระศาสดาซึ่งมีภิกษุ 20,000 รูป เป็นบริวาร โจรเห็นกริยานั้นแล้วคิดว่าเราไม่ฆ่าเศรษฐีนี้เสีย จักไม่อาจทำให้เก้อเขินได้ ขนาดไปทำลายสิ่งที่เขารักเขาก็ยังไม่โกรธเนี่ยโยมคิดดูให้ดีนะโยมนะ เขาบอกเอาชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธโยมคนโกรธมากๆก็ตกนรกลึกตกนรกนานนะ ไอ้โจรคนนี้มันโกรธเศรษฐีไง ไม่ยอมหายแค้นน่ะ ความอาฆาตพยาบาทของโจรเนี่ยมันจะดึงโจรไปตกนรกนานมากโยม ถ้าเราอยากให้ใครตกนรกนะเรายั่วให้คนนั้นโกรธโยม <laughs> เนี่ยเป็นวิธีที่ ทำให้ศัตรูตกนรกนะ คือยั่วให้เขาโกรธมากๆนะ ฉันใดก็ดี ถ้าเขามายั่วให้เราโกรธเนี่ยเราโกรธตอบเขาเราก็จะตกนรกโยมนะที่แต่มาพูดก็เพื่อไม่ต้องการให้พวกเราไปโกรธ ตอบเขาเขามายั่วเขามาทำอะไรไม่ดีให้เราโกรธเนี่ย นั่นแหละเราจะหลงกลเขาโยม เราจะต้องไปตกนรกแน่แหละ เราจะต้องไม่โกรธนะ อักโกเทนะชิเนโกทังพึงเอาชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ ทีนี้โจรก็คิดว่า เอาเถอะ เราจะฆ่ามันเสีย ให้หายแค้นโยม นะผิดศีลข้อ2แล้วยังไม่พอนะ ยังคิดจะผิดศีลข้อ1อีกนะโยมโจรคนนี้ ดังนี้แล้วจึงซ่อนกริชไว้ในระหว่างผ้านุ่ง เดินเตรอยู่ ในวิหารสิ้น7วันก็ไม่ได้โอกาส สงสัยคนจะเข้าออกพลุกพล่านนะ ฝ่ายมหาเศรษฐี ถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขสิ้น7วัน ถวายบังคมพระศาสดาแล้ว กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุรุษผู้หนึ่งเผานาของข้าพระองค์7ครั้ง ตัดเท้าโคในคอก7ครั้ง เผาเรือน7 ครั้ง บัดนี้แม้พระคันธกุฎีก็จักเป็นเจ้าคนนั้นแหละเผา ข้าพระองค์ขอให้ส่วนบุญในทานนี้แก่เขาก่อนโยม ทำบุญ7 วันนะ ยกบุญทั้งหมดเนี่ยให้คนนั้นก่อนเลยให้คู่เวรก่อนเลยนะโยมนะ โดยมากเรายกส่วนบุญให้แก่คนที่เราเคารพก่อนใช่ไหม แล้วค่อยให้คู่เวรทีหลังโยม แต่เศรษฐีนี่ยกให้คู่เวรก่อนเลย ผู้ทำกรรมดีย่อมชนะผู้ทำกรรมชั่วนี่โยม สมกับที่ พระพุทธองค์ทรงตรัส ว่าอะสาทุงสาธุนาชิเนนะพึงชนะคนไม่ดีด้วยความดีเนี่ยโยมเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย เศรษฐีก็เอาชนะคนไม่ดีด้วยความดีนะตอนนี้ โจรได้ยินคำนั้นระทมทุกข์ว่า เราทำกรรมอันหนักหนอ เมื่อเป็นอย่างนั้น บุรุษนี้ก็ไม่ได้มีแม้สักว่าความแค้นเคืองในเราผู้ทำผิด ยังกลับให้ส่วนบุญในทานนี้แก่เราก่อนเสียด้วยเราคิดประทุษร้ายในบุรุษนี้ไม่สมควรเลย แม้เทวทัณฑ์พึงตกลงบนกระหม่อมของเราผู้ไม่ให้บุรุษเห็นปานนี้อดโทษให้ แม่โยม เรียกว่าสำนึกผิดนะ ไปคิดไม่ดีกับคนดีนี่กลัวเทวดาเขาจะลงโทษโยม นะนี่แหละเขาเรียกว่า เอาความดีชนะความชั่วโยมนะเราจะเอาความชั่วชนะความชั่วเป็นไปไม่ได้โยม เอาความโกรธชนะความโกรธก็เป็นไปไม่ได้เอาเวรชนะเวรเป็นไปไม่ได้โยม จะเอาชนะคู่เวรย่อมเอาชนะคู่เวรก็ต้องไม่จองเวรเอาชนะคนโกรธก็ต้องไม่โกรธ เอาชนะคนไม่ดีก็ต้องทำดีเหมือนกับเศรษฐีเนี่ย เรียกว่าชนะอย่างเด็ดขาดเลยนะโยมเนี่ย เขาก็กลัวโยม ดีนะสำนึกผิดเนี่ย ดังนี้แล้วจึงไปหมอบลงที่ใกล้เท้าของเศรษฐีกล่าวว่านายขอรับขอท่านจงกรุณาอดโทษแก่ผมเถิด เมื่อเศรษฐีกล่าวว่าอะไรกันนี่จึงเรียนว่านายขอรับ ผมได้ทำกรรมประมาณเท่านี้เท่านี้คือทั้งหมดโยมตั้งแต่เผานา ตัดเท้าโคแล้วก็เผาเรือนนะ ผมได้ทำกรรมประมาณเท่านี้เท่านี้ขอท่านจงอดโทษนั้นแก่ผมเถิด แม้แต่กุฏิ ที่เผาก็คงจะยอมรับนะ ทีนั้นเศรษฐีถามกรรมทุกๆอย่างกะเขาว่าเจ้าทำกรรมนี้ด้วย นี้ด้วยประมาณเท่านี้แก่เราหรือ ถามมาทั้งหมดเลยโยมตั้งแต่เผานา เผาเรือนแล้วก็พระคันธกุฎีนะ เมื่อเขารับสารภาพว่าขอรับผมทำจึงถามต่อไปว่า เราไม่เคยเห็นเจ้าเลยเหตุไรเจ้าจึงโกรธ ได้ทำอย่างนั้นแก่เรา เขาเตือนให้เศรษฐีระลึกถึงคำที่ตนผู้ออกจากพระนครในวันหนึ่งพูดแล้วได้บอกว่า ผมเกิดความแค้นเคืองขึ้นเพราะเหตุนี้อ๋อ ก็บอกที่ว่าโจรไปนอน คุมโปงอยู่ที่ศาลาน่ะนะนั่นแหละผมแหละเป็นคนนั้นนะเศรษฐี ระลึกถึงภาวะ แห่งถ้อยคำที่ตนพูดได้แล้ว ให้โจร อดโทษให้ ด้วยถ้อยคำว่าเออพ่อ เราพูดจริง เจ้าจงอดโทษข้อนั้นให้แก่เราเถิด ขอโทษนะคำขอโทษนี้เป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากนะโยมนะ คำขอโทษนั้นทำให้ทุกอย่างนั้น รู้สึกว่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะโยมนะ ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ถ้าเรารู้จักขอโทษเนี่ย สังคมก็จะอยู่กันได้ด้วยความผาสุก ผิดก็ยอมรับผิด เมื่อเขาขอโทษแล้วก็ อดโทษให้แก่เขาโยมอย่าถือโทษโกรธเคืองนะ ทีนี้ แล้วก็ได้กล่าวว่าลุกขึ้นเถิดเราอดโทษให้แก่เจ้าละเจ้าจงไปเถิด โจรก็บอกว่า นายขอรับ ถ้าท่านอดโทษให้แก่ผมไซขอจงทำผมพร้อมทั้งบุตรและภริยา ให้เป็นทาสผู้รับใช้ในเรือนของท่านเถิด โย <laughs> จะไปขอเป็นทาสรับใช้นะเศรษฐีกล่าวว่าแน่พ่อเมื่อเรากล่าวคำมีประมาณเท่านี้ เจ้าก็ได้ทำการตัดเห็นปานนี้ เราไม่อาจจะกล่าวอะไรอะไรกับเจ้าผู้อยู่ในเรือนได้เลย เราไม่มีกิจเกี่ยวด้วยเจ้าผู้จะอยู่ในเรือน เราอดโทษให้แก่เจ้าไปเถิดพ่อ <laughs> จะมาเป็นทาสรับใช้นะขนาดพูดแค่นั้นยังโกรธ แล้วมาเป็นทาสรับใช้เนี่ยจะต้องมีคำพูดที่เยอะมากเลยเนี่ยจะทำยังไงเนี่ย เศรษฐีก็ตัดใจโยมไม่เอาไปซะเถอะ คล้ายกับว่า เลิกแล้วต่อกันนะ อย่าได้มีเวรแก่กรรมแก่กันและกันอีกเลยโยม โจรครั้นทำกรรมนั้นแล้วในการสิ้นอายุบังเกิดแล้วในอเวจีเนี่ยโยม อทินนาทาน ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือตอนเผาพระคันธกุฎีเนี่ยบังเกิดแล้วในอเวจี ไม่ในอเวจีสิ้นกาลนาน ในการบัดนี้เกิดเป็นอาชครเปรต ถูกไฟไหม้อยู่ที่เขาคิชกูฏด้วยวิบากแห่งกรรมที่ยังเหลือ เหมือนกับเรื่องเปรต ตัวก่อนๆที่ญาติโยมได้ฟังมานะ ญาติโยมฟังมาถึงตรงนี้อาตมาก็ได้มองดูเวลาแล้วนะเรื่องของอาชครเปรตเนี่ย ก็คงจะไม่จบนะ ยังไงญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร